ครับ สวัสดีครับ เมื่อวาน มีธุระส่วนตัวหน่อยนะครับวุ่นเลยไม่ได้มาไลฟ์สด พบท่านนะครับขาดหายไปวันหนึ่งนะครับก็ แม่อ่าน ข่าวแล้วโพสต์ของไอ้ หมอลำ กับพระเอกลิเก มึงเอาอะไรคิดวะมึงโพสต์ออกมา ท่านลองไปดูเถอะครับ ไอ้หมอลำ 2-3 คน นะครับ และพระเอกลิเก ออกมาโพสต์ ไม่สมควรอย่างยิ่ง ต้องสั่งสอนนะครับ อย่างนี้เนี่ย พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่ จ้าง งานมันเนี่ยต้องสั่งสอนนะไอ้หมอลำปากดีพระเอกลิเกปากดีนี่ ต้องสั่งสอนให้รู้สำนึกนะครับ อย่าไปจ้างงานมันครับ อย่าไปจ้างงานมัน นะครับ ปากดี ไม่สมควรอย่างยิ่ง คนอย่างนี้ต้องสั่งสอนครับ ทั้งคู่เลย ทั้งไอ้หมอลำ3 คนนั่นด้วยนะครับ3 คณะ พระเอกลิเกอีกนะครับ ทุเรศ มึงเอาตรรกะอะไรมาคิดวะ มึงอยู่ในผืนแผ่นดินไทยนะ พระองค์ท่านทำคุณงามความดีมาขนาดไหน ท่านอย่าไปดูมันนะครับ อย่าไปชมมันนะครับ เองยังไม่รู้พลังศรัทธาของชาวบ้าน คนที่จ้างงานพวกมึงเนี่ย ก็คน แก่คราวพ่อคราวแม่อย่างพวกกูเนี่ย นะคะเด็กวัยรุ่นมันไม่มีเงินไปจ้างมึงหรอก ใช้คำพูดไม่สมควรอย่างยิ่งเลย ถ้ามึงจะออกมาโพสต์ว่าแล้วพวกผมจะ หากินกันอย่างไรก็ยังไม่เท่าไหร่นะ นี่โพสต์แรงมากผมไม่อยากจะพูดถึงนะ ผมไม่อยากจะพูดถึงนะครับ มันก็ไม่มาเล่นแถวบ้านผมซะด้วยนะ ถ้ามาเล่นแถวจังหวัดกาญจนบุรีผมก็จะ ไปดูด้วยนะครับ จะไปดูหน้าด้วยนะครับ ไอ้พวกนี้จิตไม่ปกติ ผมว่าถ้าเจ้าหน้าที่จับตรวจปัสสาวะเนี่ย เผลอๆเสพกัญชาเสพ ยาเสพติด ควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้ พ่อแม่ไม่สั่งสอน มึงอยู่ในสังคมไทยได้ยังไง ไอ้เด็กมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็พาเขาเสียชื่อมหาวิทยาลัย มึงไปติดป้ายทำเหี้ยอะไรแล้วที่มหาวิทยาลัยนั้นน่ะพานักศึกษาคนอื่นที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับมึงเนี่ยเขาเดือดร้อน แน่จริงเนี่ย หนูไปติดขึ้นป้าย ที่หน้าบ้านหนูเลยลูก หนูไปขึ้นป้ายที่หน้าบ้านหนูเลย อย่าไปติดในมหาวิทยาลัย เรื่องนี้คณาจารย์อธิการบดี ต้องออกมารับผิดชอบนะครับ มันไม่ใช่เป็นทั้งมหาวิทยาลัยนะครับ นักศึกษาเป็นหมื่นคนแต่มีพวกบ้าๆบอๆนี่ไม่กี่คน ท่านจำอีหนูคนหนึ่งได้ไหม ที่ ชักธงชาติสีดำน่ะ ดูแต่ละคนสิจบสวยหรือเปล่าลูก หนูยังอยู่ในวัยเรียนในวัยศึกษาอยู่ ต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะลูกนะ หนูดู พี่ๆหนูสิ ไอ้พวกที่ออกมา เต้นแรงเต้นกา ออกมา ติดคุกหมด ติดคุกหมดลูก มหาวิทยาลัยก็ ต้องสอบสวน ให้ได้ว่าใครเป็นคนทำ นะครับ ถ้านักศึกษานั้นเนี่ยอายุเกิน20ปีก็ต้องออกแถลงการว่าการกระทำครั้งนี้ไม่ใช่การกระทำของ มหาวิทยาลัย เป็นเพียงนักศึกษาคนหนึ่ง ชื่อนี่นามสกุลนี่ เป็นคนทำ ผมว่ามันไม่สมควรครับมันไม่สมควรนะ คุณจะทำมาหากิน เขาไม่ได้ไปห้าม เขาแค่ขอความร่วมมือ ลิซ่าแบ็คพิงค์เขาลังระดับโลกแล้ว ก่อนการแสดง เขาก็แสดงได้เขาไม่ได้ไปห้าม ไม่ว่าจะเป็นคณะ ดนตรีนักร้อง ก่อนแสดงเราก็ เชิญชวนประชาชนยืนถวายความเคารพ และจะร้องเพลง แม่ของแผ่นดินก็พอสมควรและหนูก็แสดงไป เขาไม่ได้ไปห้ามหนูเลยแต่ออกมาโพสต์อย่างนี้มันไม่สมควรลูกมันไม่สมควรนะ ผมมองว่ามันไม่สมควร จังไรจริงๆพวกมึงเนี่ย จังไร หนูจังไรมากนะลูก เห็นหน้าแล้วมันก็รุ่นลูกรุ่นหลานนะ แต่ บางทีเนี่ย คนเป็นพ่อเป็นแม่สั่งสอนมันก็ไม่จำ นะครับ ผมไม่ไปดูถูกอาชีพแล้วครับ แต่ความคิดพวกมึงนี่เลวมาก เลวมาก ผมไม่อยากจะไปดูถูกนะ เรื่อง ฐานะอาชีพและการศึกษา มึงจะบ้ากันไปถึงไหน ไอ้จังไรพวกมึง ต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรไม่นั้นหนูอยู่ในสังคมไม่ได้หรอก นะหนูอยู่ในสังคมไม่ได้ โพสต์แล้วมันไปทั่วโลกแล้ว มึงจะออกมาขอโทษ ไม่ได้ต้องสั่งสอนต้องสั่งสอนครับ พ่อแม่พี่น้องต้องสั่งสอนคนอย่างนี้ ที่จองงานเขาไว้ยกเลิกงานให้หมด ที่จองงานเขาไว้ยกเลิกงานให้หมด หรือมันไปเปิดวิกปิดวิกแสดงที่ไหนเนี่ย เราก็ต้องไปต่อต้าน ต้องไปต่อต้านครับ ต้องออกไปต่อต้านรุ่นพ่อรุ่นแม่นี่แหละต้องออกไปต่อต้าน จะไปอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ครับ ไม่นั้นไม่สำนึกแล้วครับพวกเนี้ย อย่าไปเมายาแล้วโพสต์สิไอ้หนู มึงคิดให้ข้ามคืนก่อนมึงจะทำอะไรมึงคิดให้ข้ามคืนก่อนได้ไหม คิดอะไรเนี่ยมึงคิดให้ข้ามคืนก่อน ไม่เข้าท่าจริงๆนะครับ ผมขอออกมาประนามนะครับออกมาประนามอย่างรุนแรงนะครับ คุณจำไหม มีนักร้องคนหนึ่ง โด่งดังมาก ผมเองก็ชื่นชอบเขา แค่โพสต์ข้างๆเคียงๆว่าไม่ต้องอาศัยต้นไม้ใหญ่ กระแสยังตีกลับอย่างรุนแรงเลยนะ จนเขาแทบจะยืนอยู่ไม่ได้ แต่ก็ตอนหลังมากลับตัวกลับใจนะครับ มาช่วย พี่น้องคนไทยตอนตึกถล่ม นะครับ หนูอย่าเอา อุดมคติที่ถูกปลูกฝังในทางที่ผิด อย่าไปศรัทธาพรรคการเมืองไหนเขาไม่ใช่พ่อใช่แม่เรา ใครมาเป็นรัฐบาลเราก็ยังเป็นประชาชนคนไทยอยู่อย่างเงี้ย ลำบากยังไงก็ยังลำบากอยู่อย่างนั้น นะครับ แกนนำใหญ่ๆเขายังไม่ออกมาโพสต์เลย พวกมึงมันขี้พืชถึดถัง นะ พวกมึงมันขี้พืชถึดถัง นะครับ ไม่เข้าท่าเลย มึงเกิดในแผ่นดินไทยนะ พระองค์ท่านทำความดีมา ช่วยประชาชนคนไทยมา70 ปี ไม่เข้าท่าเลย เราเป็นแค่ หมอลำ เราเป็นแค่หมอลำ เป็นแค่ ลิเกพระเอกลิเก โอ้ยไอ้หนูเอ้ย พ่อแม่พี่น้องจำชื่อมันเถอะครับ จำชื่อคณะมันเถอะครับ อย่าไปจ้างงานมันฮะให้มันอดตายไป ให้มันอดตาย อย่ามาขอโทษ อย่ามาขอโทษลูก ลิเกที่ดีๆเขาก็มีนะ ลิเกที่ดีๆเขาก็มีนะครับออกมา เทิดพระเกียรติแสดงความไว้อาลัยก่อนการแสดง นะครับ คณะอะไรผมก็ จำชื่อไม่ได้ นะครับไม่อยากจะจำ นะครับ ไอ้คณะชั่วๆเนี่ยจำแม่น นะครับ ไม่เข้าท่า นะครับ ไม่เข้าท่า ศรรามน้ำเพชรคณะศรรามน้ำเพชรดีมากลูก ศรรามน้ำเพชรนะหนูดังกว่า ไอ้ลิเกขี้พืชอีกที่มาโพสต์ นะครับ อย่าไปนั่นครับ เราอยู่ในแผ่นดินนี้ นะครับ ต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะหนู ต้องรู้อะไรควรอะไรไม่ควร ครับวันที่1นะครับ กดบล็อกเป็นแล้วครับเมื่อกี้กดบล็อกไปแล้วครับ <laughs> กดบล็อกไปได้ฮะ พอแตะเข้าไว้แล้วก็ลบออกครับมาถ้าผมเห็นนะฮะ ถ้าไม่เห็นก็ปล่อยมันนะครับ ก็ โอ้ยมันโพสต์ไม่ได้หาแสงแล้ว ธนากรเอ้ยมันโพสต์หาส้นตีนลูก ไอ้พระเอกหมอลำพระเอกลิเกนะ ครับ ใครจำคณะได้บอกทีผมจะได้บอกเนี่ยนะครับผมก็จำได้แผ่วๆก๊อปรูปเข้าไว้ในนี้นะฮะ ไอ้พวกนี้ไม่ได้โพสต์หาแสงลูก โพสต์หาลูกหนังสติ๊ก นะครับโพสต์หาลูกหนังสติ๊ก เราเป็นศิลปินขึ้นไปแสดงบนเวทีลำไปลำมานะครับคนดูอยู่ในที่มืดๆไอ้หาลูกหนังสติ๊กปลิวมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ โพสต์หาลูกหนังสติ๊กนะครับมาเนี่ย ไม่ได้ครับอันตราย <laughs> มึงแสดงอยู่บนเวทีอันตรายลูก มันไม่ได้ดังแล้วครับ ถ้าศรรามน้ำเพชรนี่ผมก็เคย ดูนะดูเขาร้องอะไรเนี่ย วันที่1พฤศจิกายนนะครับ ทางด่วน M81 จากบางใหญ่กาญจนบุรีเปิดให้ใช้ฟรีนะครับเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม2เดือนเลยนะครับ ใครที่จะเดินทางไป ใช้เส้นทางนี้นะครับ ใช้ฟรีนะครับ ใช้ฟรี ใช่คุณคณิษฐาบอกถูกคุณ ศิลปินระดับโลกวง ก็อตเซเว่นระดับโลกเขาขึ้นเวทีเขายังเปลี่ยนเป็น คือก่อนเราแสดงบางทีผมเข้าใจ บางทีมันอาจจะหาชุดในการแสดงไม่ได้อะไรไม่ได้ก่อนการแสดงเราก็แสดง ก่อนเริ่มต้นน่ะ เราก็แสดงความไว้อาลัย จากการจากไปของพระองค์ท่าน แล้วก็ร้องเพลงอะไรไม่ได้จะร้องเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยก็ได้ จะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีก็ได้ ก็พอสมควรแล้วและหนูก็แสดงไป นะเข้าใจว่าหนูต้องทำมาหากินนะเข้าใจไหมครับ เขาไม่ได้ไปบังคับเลยแต่ว่าต้องดัดสันดานพวกมึงนะ ไอ้หมอลำกับลิเก 2-3 คณะเนี่ยนะครับ ต้องดัดสันดานอย่าไปจ้างมันครับ อย่าไปจ้างมัน ดัดสันดานให้มันตกงานไปนะครับ ช่วยกันเถอะครับ ช่วยดัดสันดานมันนะครับ ช่วยดัดสันดานมันนะครับ FC เขาไม่พิมพ์มาชื่อคณะอะไรนะไอหมอลำกับลิเกเนี่ยผมจะได้บอกนะครับ ผมดูอยู่ผม ก๊อปรูปเขาไว้ <laughs> ว่าจะจดเขาไว้อะปกติ ไอ้ คุณเตยอย่าไปพูดว่ามันโพสต์อะไรเลยลูก กลายเป็นว่าเรา จะไปสนับสนุนคำพูดมัน นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเข้าลักษณะที่ผิดกฎหมาย มันจะทำให้เราผิดไปด้วย เหมือนกับคดี อีดาตอปิโด ที่มันไปพูดหมิ่นสถาบันบนเวที แล้วตำรวจไม่ดำเนินคดีคุณสนธิ ลิ้มทองกุล ออกมาพูด ย้อนความชั่วของอีดาตอปิโด คุณสนธิกลับถูกดำเนินคดีด้วยนะครับแต่ว่าศาลดีว่าศาลท่านพิพากษายกฟ้องเพราะ เห็น ว่าไม่มีเจตนานะครับเป็นเจตนาที่ดีที่จะปกป้องสถาบันนะครับ ข้อความที่มันโพสต์เนี่ยผมยังไม่มาพูดในนี้เลยนะครับเราอย่าไปพูดไปซ้ำไปย้ำมันอย่าไปแชร์นะครับแต่ ไอ้คณะไอ้ต้นศุภโชคใช่ไหมไอ้ต้น คณะต้นศุภโชค คณะหนึ่งละอย่าไปจ้างมันครับ อย่าไปจ้างมันครับ ไอ้ต้นศุภโชคนะ คณะลิเกไอ้ต้นศุภโชค อย่าไปจ้างมันครับต้องดัดสันดานครับไอ้พวกเหี้ยเนี่ยจะได้ไม่มีแดก นะครับ หมอลำสองคณะ ใครจำได้พิมพ์มาหน่อยดิ แม่ มันอยู่ในนี้ซะสิดันเอาเครื่องมาไลฟ์เนี่ยนะฮะ ไอ้ลิเกคณะไอ้ต้นศุภโชคอย่าไปจ้างแม่นฮะให้แม่นอดตายนะครับ มันไปแสดงต่างประเทศก็ไม่ได้หรอกไอ้พวกเหี้ยเนี่ย นะครับ เงินจะแดกไปวันๆยังไม่มีเลย จะไปแสดงที่กะเหลี่ยงก็ไม่ได้กะเหลี่ยงเขาก็ลดธงครึ่งเสา จะไปแสดงที่ ไทยใหญ่ก็ไม่ได้เขาจะกระทืบเอา นะ อย่าไปจ้างครับ อย่าไปจ้างนะฮะต้องดัดสันดานนะครับต้องดัดสันดานนะครับและฝากทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะครับ ท่านต้องตรวจสอบว่านักศึกษาคนใด เปิดกล้องวงจรปิดนะครับว่านักศึกษาคนใดเอาป้ายไปแขวน ข้อความอย่างนั้นไม่นั้นมันจะเสียชื่อมหาวิทยาลัยนะครับ คนจบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้เป็นเจ้าคนนายคนมาบริหารประเทศคุณงามความดี มหาวิทยาลัยชื่อเสียงจะมาพังทลายเพราะไอ้เด็กห่าๆพวกนี้ไม่ได้มหาวิทยาลัยนักศึกษาเป็นหมื่นคนนะครับ เขาไม่ได้ไปเห็นด้วยกับไอ้เด็กพี่เลนนี่นะครับ เขาไม่ได้ไปเห็นด้วยนะฮะ มันจะทำให้เสียชื่อมหาวิทยาลัยนะฮะ